โอ้เจ้านางน้องเอ๋ยเจ้างามเหลือเกินหัวใจของชายคงคลั่ง ในรักเมื่อยามเธอกรีดกลายตาโอ้เจ้านางเนื้อทองเมื่อพลันในตาเลี้ยวมองพี่ชายไม่กล้า จะรับขอเธอได้โปรดเมินไป จากกัน แต่ฉันยังคงจะเพ้อรำพันต่อไป ในสักวันก็คงต้องจางร้างไกล ขอให้เธอนั้นเป็นเจ้านางต่อไป มีเจ้าชายดังดวงฤทัยเธอฝันใฝ่ แต่รักเจ้านางเหลือเกินจะรักเรื่อยไปขอเพียงเป็นทาสความรักขอเพียงได้อยู่ อย่างนี้ถึงไม่ได้เอ่ยคำรักแต่รักเพียงเธอจะรักแค่เธอผู้เดียวเป็นหนึ่งในใจดวงนี้ฉันคงไม่อาจได้เอ่ยคำรักเจ้านาง เจ้าเอ๋ย
โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ก็ตามหัวข้อไลฟ์แหละ คือวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับผม
แต่ฉันยังคงจะเพ้อรำพัน
ที่ รู้สึกต่อคนนั้น
ต่อไป ในสักวันก็คงต้องจางร้างไกล
ก็คือว่า ผมจะเธอ แทนชื่อเธอด้วยคำว่า
ขอให้เธอนั้นเป็นเจ้านางต่อไป
จอจานแล้วกัน คือว่า เธอคนเนี้ย เป็นคนที่แบบรู้จักผมกันมาตั้งแต่เด็กๆเลย
มีเจ้าชายดังดวงฤทัยเธอฝัน
ตั้งแต่อนุบาลเลย เพราะว่าผมกับเธอคนเนี้ยเรียนด้วยกันตั้งแต่อนุบาล
ใฝ่ แต่รักเจ้านางเหลือเกินจะรัก
แล้วก็เป็น รู้สึกเหมือนจะเป็นญาติห่างๆอยู่ในเครือเดียวกัน
เรื่อยไปขอเพียงเป็นทาสความรักขอเพียงได้อ้ยู่
<laughs> เฮ ยรักกับญาติอีกแล้ว
อย่างนี้ถึงไม่ได้เอ
ก็คือว่า เดี๋ยวทีเนี้ย
่ยคำรักแต่รักเพียงเธอจะรักแค่เธอผู้เดียวเป็นหนึ่งในใจดวงนี้
ตอนแรกอะ ตอนเด็กอะเราก็แบบเป็นเพื่อนกันเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกันหรอกว่าแบบ เธอก็เป็นแค่แบบ คน ที่
ฉันคงไม่อาจได้เอ่ยคำรั
อยู่ด้วยเล่นด้วยแล้วสนุกดี ก็เดี๋ยวทีเนี้ย ผมจะเริ่มมาชอบเธอจริงๆก็คือตอน ประมาณม.ปลายแล้ว ก็คือช่วงม.5 ช่วงนั้นกำลังแบบเฮิร์ทๆกับความรักเลย <chuckles> ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรที่แบบเป็นคนที่แบบไปจีบใครก็ไม่เคยติดเลย <chuckles> แบบทั้งที่แบบเราทั้งทำหลายอย่างเลยนะ ทั้งแบบยอมทำ เขาเรียกว่าอะไร เลี้ยงขนม คอยดูแลเอาใจใส่ คอยอยู่ข้างๆ คอยเล่นด้วย แบบไปไหนไปด้วย ไปเที่ยวด้วย อะไรแบบนี้ แบบ แล้วก็แบบพอบอกความในใจไป เขาก็แบบไม่เอาอะ <chuckles> ไม่รู้ทำไม ผมก็อกหักมาตลอดเลย แล้วก็จนกระทั่ง ตอนไหนวะ ม.5 ไม่ใช่ม.5 ม.6 สิ ม.6 ที่ผมไปบอกชอบเธอคนนั้นน่ะ
เจ้านาง
เธอก็ไม่เอาอยู่ดี <chuckles>
ก็บทเพลงต่อไปนะครับ ชื่อเพลงว่า
แต่ทีเนี้ยคือเดี๋ยวผมจะเล่าดีเทลเล็กๆให้ว่าทำไมถึง
เมื่อใดเถิดเมื่อนั้น เขียนมาจาก
แบบผมไปบอก
ตัวเพลงคำคม
ชอบเธอ
ข้างกำแพงวัด
ผมบอกชอบเธอยังไง
ในสมัยเด็กนี่ผมเคยไปที่นั่นแล้วก็
อะไรแบบนี้แล้วกัน ก็คือ
ไปอ่านแล้วก็
ไล่เนี่ยก็บอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ไปจดในสมุดไดอารี่
ผมรู้สึกว่าแบบตอนนี้มันแบบ
โตขึ้นมาเวลาผ่านไป10 กว่าปี
อึดอัดอะเลยอยากจะแบบ
มาอ่านอีกครั้ง
นั่ง
มาทำเป็นเพลงซะ
ไลฟ์ ระบายแล้วเก็บไว้ฟังคน
ชื่อเพลงว่าเมื่อใดเถิดเมื่อนั้นรู้นะครับลองฟังดู
ก็คือผมอะเข้าไปจีบเธอด้วยวิธีการยังไงนะแบบตอนแรกๆก็แบบค่อยๆเข้าไปตีสนิทนะ <chuckles> ไปตีสนิทว่าแบบแบบทำอะไรอยู่
ยามที่ฉัน
เธอชอบเล่นเกมอะไรไหม เล่นด้วยกันหรือเปล่า อะไรแบบนี้
เหนื่อยล้าเหลือเกินเหตุใดใครทำให้เธอ
แล้วก็หลังจากนั้น ผมก็แบบเริ่มเข้าหาเธอเรื่อยๆ เพราะว่าด้วยความที่เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว ยังไงเราก็แบบค่อนข้างสนิทกันอยู่แล้วอะ เลยไม่ได้คิดอะไรกันมาก จนแบบเขาเรียกว่า เหมือนแบบผมคิดอะไรได้สักอย่างตอนนั้นนะแบบ เฮ้ย เออ เราน่าจะบอกเธอไปเลยมากกว่าแบบเหมือนผมนึกได้ประมาณว่าแบบ ถ้าเกิดเราชอบใครอะแล้วเราไม่ยอมบอกไปอะ สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็ทำได้แค่ชอบ ผมเลยแบบลองไปปรึกษาเพื่อนหลายคน เพื่อนรอบๆตัว คนนั้นน่ะ แล้วก็ แบบ คุยเพื่อนก็บอกว่าแบบอย่าเลยดีกว่าอะไรแบบนี้หรือแบบบางคนก็บอกให้รอก่อนค่อยๆแบบสร้างความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วทีนี้ ผมอะ แบบเหมือนแบบไปซื้อของอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ให้เธอคนนั้น แล้วเธอก็แบบเหมือนก็ชอบอยู่นะ <laughs> ผมก็จำไม่ได้แล้วซื้ออะไร แต่จำได้แบบ เธอน่าจะชอบอยู่ น่าจะพวกขนมมั้ง แล้วก็ช่วงตอนเย็นๆอะไรเงี้ยผมก็แบบ คอยรอจนกว่าเธอจะกลับบ้าน <sighs> ผมพูดเรื่องนี้นะแบบน้ำตามันจะไหลอะแบบ เดี๋ยว ไลน์นี้อาจจะแบบ นึกอะไรก็เล่าๆไปก่อน <laughs> เพราะว่า แบบ เราเล่ากันสดๆเลยอะ เราแบบ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรกันมาเลย <laughs> ก็ เดี๋ยวอาจจะมีไลฟ์หน้าที่ผม อาจจะเล่าดีกว่านี้ อันนี้แบบผมมาแบบ <laughs> มาแค่อัปเดตอะไรด้วย ก็คือ เอาง่ายๆนะ ไม่รู้นะว่า เพื่อนของเธอคนนั้นน่ะน่าจะรู้แหละว่า ใคร คนที่พูดถึงอยู่ ถ้าเกิด พวกแกที่ดูอยู่อะ คิดว่าแบบ คลิปเนี้ยอยากให้คนนั้นดูอะ ก็ อาจจะช่วยส่งช่วง เวลา อันเนี้ยไปเธอดูหน่อย ผมอยากจะบอกกับเธอว่า ผมรักเธอที่สุดเลยนะ ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ <sighs> แบบ โอ้ย คือก็เข้าใจแหละแบบ
เมื่อใดเกิดมานั้นนะครับ
เรารู้จักกันตั้งแต่เด็กอะเนาะ
ก็
แล้วแบบ
เพลงต่อไปนะครับ
เราจะมาแบบอยู่ดีมาแบบจีบกันอะไรอย่างงี้ไอ้เหี้ยแต่เพื่อนแม่งก็เคยคบกันนี่หว่า
ชื่อเพลงว่ามันจะจริงสักเท่าไหร่ เป็นเพลงที่รวบรวมคำถาม
แล้วกูไอ้เหี้ยโอ้โห
เพลงนี้จะมีแต่คำถามตรงนั้น
จบเลย
ไม่ใช่การถามคำถามที่สองนะครับ
เกิดเป็นกูทำอะไรก็ผิดอะ เศร้าอยู่
จะเป็นคำถามที่เราใช้ถาม ตัวเราเอง ว่าเราแน่ใจจริงๆแล้วหรือ
โอ้ มนุษย์
ลองฟังกันดูนะครับ
แล้วก็ขอบคุณเพลงจากวสันต์นะครับที่ ช่วยทำให้แบบ ดึงอารมณ์ ฝากติดตามคุณวสันต์ด้วยนะครับผม เป็นช่องเพลงที่ แต่งเพลงได้เพราะมาก เพลงที่โดดเด่นของเขาก็น่าจะเป็นก่อนลา กับเพลงจงหนีไป
หากเธอตัดสินใจฉันขอให้
เพลงที่ผมชอบที่สุดก็น่าจะ
อย่าทำมัน
ก็น่าจะสองเพลงนี้แหละในช่องเขา <laughs> ส่วนเพลงอื่นๆก็แบบฟังเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ก่อน มันจะคู่
แล้วก็
เพียงไหน หากเธอหนีให้ไกลฉัน
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะผมแบบ
ก่อน
<laughs> น้ำตรงหูก็มีคน ค่อนข้างที่แบบ
หากเธอ
เจ้าชู้นิดนึงก็ไม่นิดเท่าไหร่
ดู
แต่ก็
ก่อน
ถ้าเกิดผมเจอคนที่แบบเฮ้ยคนนี้แหละที่แบบ
สิ่งใด
ไม่แบบอยู่กับเราแล้วแบบ เรามีความสุขอะ ผมก็จะแบบรักคนนั้นคนเดียวเลย ผมจะแบบ แทบไม่มองใครเลย
ของเธอนั้นมันจะมีจริง
ผมตาบอด <laughs> หยอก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 
ของเธอนั้นมันจะจริงสักเท่าไร คิดถึงกันนั้นมาจากใจจริง
เฮ้ย
ไหม เผลอถึงกันหรือว่าเธอเผลอ
แล้วกูจะคราฟ pickaxe เพิ่มทำไมอ่ะ
ฝันถึงกันนั้น
เออ
จะเป็นจริงไหม น้ำตาของเธอเหตุใดจึงไหลไป ยิ้มของเธอ
ใจร้ายนะ
ใจจริงไหม หัวใจของเธอเหตุใดจึงแสนไกล ไกล ห่าง รักของเธอมันจะมีจริงไหมเหตุใด หัวใจไกลห่างแสนไกล ห่วงของเธอมันจะมีจริงไหม เหตุใดหัวใจไกลห่างเหลือเกินคิดถึงกันมันจะมีจริงไหม เหตุใดหัวใจไกลห่างแสนไกล รักของเธอนั้นมันจะมีจริงไหม ห่วงของเธอนั้นมันจะจริงสักเท่าไร คิดถึงกันนั้นมาจากใจจริงไหม เผลอถึงกันหรือว่าเธอเผลอถึงใคร ฝันถึงกันนั้นมันจะเป็นจริงไหม น้ำตาของเธอเหตุใดจึงไหลไป ยิ้มของเธอนั้นมาจากใจจ จริงไหม หัวใจของเธอเหตุใดจึงแสนไกล
โอเค
ไกล
ตอนนี้ผมไม่รู้เลยนะ
ห่าง
ว่ามีคนฟังอยู่หรือเปล่าแต่ก็ ตอนนี้ไลฟ์นี้ที่ผมเล่าเรื่องไป ก็ ถามว่าจบไหมก็จบแล้ว ไอ้ แล้วกู ยิ่งหลงทาง กูเริ่มไปกูหลงทางแล้วเนี่ย
เพลงต่อไปก็ ชื่อเพลงว่าคำที่เกินจะกล่าวนะครับ เขียนขึ้นมาจากบทความหนึ่งที่ผมเคยไปอ่านเป็นความรักของ พี่น้องคู่หนึ่ง นะครับซึ่งพี่ชายเนี่ย จะต้องไปในสงคราม ไปกับฝูงบินคามิกาเซ่นะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงสงคราม พี่ชายก็ได้เขียนจดหมายบอกกับน้องไว้ว่า หากพี่ไม่อยู่แล้วเนี่ยเจ้าก็ต้อง ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ทั้งเหรียญตรา เครื่องแบบและดาบซามูไรของพี่ไม่ควรค่าแก่การ เก็บรักษาไว้เพื่อเบียดบังอนาคตของเจ้านะครับ ให้น้องเนี่ยนำไปขายเพื่อนำไปเรียนดูแลตัวเองนะครับ ชื่อเพลงว่าคำที่เกินจะกล่าวนะครับลองฟังดูนะครับ ถ้าเราต้องกล่าว คำที่เกินจะกล่าว ถ้าเราต้องจากกันไปแสนไกลเธอจะว่าหรือเปล่า แม้เกินจะทน แต่เราต้องทนไว้ แม่ยอดดวงใจ ขอให้ฟังพี่กล่าว แล้วเธอจะจับมือใครวันที่เราไม่อยู่แล้วเธอจะสบตาใครวันที่เธอเหนื่อยล้าแล้วเธอจะเติบโตไปผ่านช่วงเวลาได้ยังไง แล้วใครจะ ปลอบโยนเธอวันที่เธอทำผิดแล้วใครจะกอดดวงใจเมื่อเธอมีปัญหาแล้วใครจะอยู่ดูแลเมื่อเธอมีน้ำตาแม่ยอดดวงใจ แล้วเธอจะจับมือใครวันที่เราไม่อยู่แล้วเธอจะสบตาใครวันที่เธอเหนื่อยล้าแล้วเธอจะเติบโตไปผ่านช่วงเวลาได้ยังไง แล้วใครจะปลอบโยนเธอวันที่เธอทำผิดแล้วใครจะกอดดวงใจเมื่อเธอมีปัญหาแล้วใครจะอยู่ดูแลเมื่อเธอมีน้ำตาแม่ยอดดวงใจ แล้วเธอจะจับมือใครวันที่เราไม่อยู่แล้วเธอจะสบตาใครวันที่เธอเหนื่อยล้าแล้วเธอจะเติบโตไปผ่านช่วงเวลาได้ยังไง แล้วใครจะปลอบโยนเธอวันที่เธอทำผิดแล้วใครจะกอดดวงใจเมื่อเธอมีปัญหาแล้วใครจะอยู่ดูแลเมื่อเธอมีน้ำตาแม่ยอดดวงใจ คำที่เกินจะกล่าวนะครับ บทเพลงต่อไปนะครับ ชื่อเพลงว่าก่อนลานะครับ เขียนมาจาก ช่วงชีวิตที่ผมเดินทางมาได้เจอคนต่างๆทั้งตามงานดนตรีตามสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็จะพบกับเพื่อนใหม่ๆแล้วก็จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแค่ไม่นานแค่กิจกรรมคืนเดียววันเดียว อาจจะเป็นงานดนตรีหรืออะไรต่างๆแล้วตอนเช้าจากกันเราก็จะบอกว่า เดี๋ยวไว้เจอกันงานหน้านะครับ ก็คือไม่รู้ว่าจะได้เจอกันหรือเปล่า แต่ทุกครั้งที่เวลาเราไปต่อเดินทางไปต่อ เราก็จะได้เจอกับอะไรแบบนี้ครับ เราก็จะคิดถึงกันคิดถึงเพื่อนที่เคยเจอ แล้วก็ เพื่อรอวันที่จะกลับมาพบกันนะครับกับเพลงว่าก่อนลานะครับลองฟัง ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลแต่ฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทรา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลานะครับ มีอีกหนึ่งเพลงนะครับ เขียนมาจาก คนรอบตัวนะครับ ความรักของรุ่นพี่ผมท่านหนึ่งนะครับ ที่ท่านใช้เงินเพื่อซื้อเวลาซื้อความรักนะครับ ท่านยอมทุกอย่างนะครับ ทั้งที่รู้ว่าไม่ได้รักตอบนะครับชื่อเพลงว่าช่วยพาฉันผ่านเวลานะครับลองฟังดู ขอเพียงแค่รักน้อยๆแค่พอมีแรงเฝ้าคอยแม้เธอจะหลอกลวงกัน แม้เธอไม่คิดอะไร หัวใจฉันอ่อนเกินไป เกินกว่าจะไม่รักใคร ทำเหมือนรักกันได้ไหม แค่ผ่านคืนนี้ก็พอ ขอเพียงแค่จับมือนั้น แม้เธอจะไม่รักกัน ช่วยพาฉันผ่านเวลา ช่วยคลายความเหงาในใจ เมื่อคนเดิมกลับคืนมา เราต่างต้องลาลับไป แล้วพบเจอใครต่อใคร ก็คงจะทำเหมือนกัน ขอเพียงแค่ผ่านคืนนี้ ขอวอนโปรดรักฉันที ได้เพียงแค่อยู่เคียงกัน แค่เพียงส่งรักให้ไป ได้เพียงสัมผัสเพียงกาย ไม่มีวันได้หัวใจ แล้วเมื่อพันลาลับไกล ได้เพียงแต่คิดถึงเธอ ขอเลือกที่จะได้รัก แม้เธอจะรักของเธอ แม้เวลาผ่านเลยไป ก็ยังชุกคิดถึงกัน เพราะเธอยังอยู่ในใจ ไม่อาจจะจางร้างไกล พันคิดในใจข้างใน ว่าเธอคงคิดถึงกัน ขอเพียงแค่รักน้อยๆ แค่พอมีแรงเฝ้าคอย แม้เธอจะหลอกลวงกัน แม้เธอไม่คิดอะไร หัวใจฉันอ่อนเกินไป เกินกว่าจะไม่รักใคร ทำเหมือนรักกันได้ไหม แค่ผ่านคืนนี้ก็พอ ขอเพียงแค่จับมือนั้น แม้เธอจะไม่รักกัน ช่วยพาฉันผ่านเวลา ช่วยคลายความเหงาในใจ เมื่อคนเดิมกลับคืนมา เราต่างต้องลาลับไป แล้วพบเจอใครต่อใคร ก็คงจะทำเหมือนกัน ขอเพียงแค่ผ่านคืนนี้ ขอวอนโปรดรักฉันที ได้เพียงแค่อยู่เคียงกัน ได้เพียงส่งรักให้ไป ได้เพียงสัมผัสเพียงกาย ไม่มีวันได้หัวใจ แล้วเมื่อพันลาลับไกล ได้เพียงแต่คิดถึงเธอ ขอเลือกที่จะได้รัก แม้เธอจะรักของเธอ แม้เวลาผ่านเลยไป ก็ยังชุกคิดถึงกัน เพราะเธอยังอยู่ในใจ แม้อาจจะจางร้างไกล พันคิดในใจข้างใน ว่าเธอคงคิดถึงกัน